ทุกคนเลยนะครับ ผมชื่อน้องสองนะครับ อยากจะมาเล่าคำพยานตัวเอง พี่ๆหลายคนแล้วก็ทุกคนที่เนี่ยได้ยินเรื่องราวที่คุณพี่ทั้งสองพูดไปแล้วคือพูดเกี่ยวกับพระเยซูเกี่ยวกับพระเจ้า ผมก็อยากมาเพิ่มความเชื่อให้กับพี่น้องทุกคนว่าพระเจ้าพระเยซูเนี่ยเป็นจริงเหรอ มาพูดให้ฟังเนี่ยโกหกกันหรือเปล่า ผมอยากจะเล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมจริงๆ ก่อนผมมาเชื่อพระเจ้าหรือมาเชื่อพระเยซูเนี่ย ผมเป็นเด็กเกเรมาก่อนก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปอ่ะ ผมเที่ยวเกเร ติดเหล้าสูบบุหรี่ติดเพื่อน เรียนไม่จบ ชีวิตผมอ่ะ ไม่มีปลายอุโมงค์เลย ผมไม่มีความหวังเลย ผมไม่พบกับแสงสว่างเลย ผมไม่พบกับความสุขเลย ผมตามหาความสุขที่แท้จริงอ่ะ ด้วยการเที่ยวกับเพื่อนกินเหล้าสูบบุหรี่ แต่พอเหล้าหมดขวดแล้วยังไงต่อ งานคอนเสิร์ตจบแล้วกลับมาถึงบ้านมานอนกอดเข่าอยู่ในห้องนอนแล้วยังไงต่อ ความสุขที่แท้จริงอยู่ไหน ผมหามันไม่พบเลย หนักถึงขั้นที่ผม ผมทำร้ายร่างกายตัวเองแบบสูบบุหรี่กินเหล้าหนักมาก ผมไม่ดูแลสุขภาพตัวเองจนกระทั่งผมป่วย จากชีวิตผมที่หมดหวังอยู่แล้ว ผมป่วยอีก ผมก็หมดหวังลงไปอีก ชีวิตผมสิ้นหวังมาก จนผมได้แค่นับเวลารอวันตายของตัวเอง นั่นคือชีวิตของผม แต่พอเวลาความตายนั้นมาถึงแล้ว วินาทีสุดท้ายก่อนที่ผมจะกลับมามีชีวิตแล้วมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมนอนเปิดโทรศัพท์ดู ผมเจอคลิปวิดีโอของผู้ชายคนหนึ่ง นี่แหละ พูดถึงพระเยซู พูดถึงพระเยซูคริสต์เหมือนที่พี่สองคนเมื่อกี้พูดเลย ผมก็ไม่เชื่อหรอก เฮ้ยไอ้เรื่องนี้มันจริงเหรอ พระของฝรั่งหรือเปล่าพระเยซูไม้กางเขนอะไร
ยังไม่
จริงไหมครับ ผมก็ไม่เชื่อหรอก แต่ในเมื่อวินาทีสุดท้ายอ่ะ นาทีที่ตัดสินความเป็นความตายในในของผมอ่ะ มันมาถึงอ่ะ ผมเลือกอะไรไม่ได้ ผมก็เลยลองดู อ่ะ ถ้าพระเยซูให้ชีวิตจริงได้ ก็ลองดู เพราะผมไม่ไหวแล้วกับณตรงนั้น ผมเลยตัดสินใจอธิษฐานต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของผม จากวัยรุ่นเที่ยวเกเรติดยาสูบบุหรี่กินเหล้า เปลี่ยนผมใหม่ ผมไม่สามารถกลับไปทำอย่างอื่นได้ โรคที่ผมเป็นอยู่ณเวลานั้นมันหายไป ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าพระเจ้าพระเยซูอ่ะเปลี่ยนชีวิตวัยรุ่น
มือเลยค่ะ ยังไม่ได้แจกนะคะ พี่น้องไม่ต้องตื่นเต้นยังไม่ได้แจกค่ะนั่งลงก่อนนะคะยังไม่มีใครได้ข้าวสาร
อย่างผมได้ พระเยซูก็สามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้ และสามารถรักษาทุกคนได้ไม่ว่าคุณจะอายุมากอายุน้อย อายุน้อยไม่ได้แปลว่าเวลาเหลือมาก อายุมากไม่ได้แปลว่าเวลาเหลือน้อย คุณออกรถคุณยังต้องทำประกัน แล้วจิตวิญญาณของคุณนะมีประกันหรือยัง เพราะคุณยังไม่รู้เลยว่ารถยนต์หรือว่ารถที่คุณออกมาเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุวันไหนเช่นเดียวกันนาทีสุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายชีวิตของทุกคนน่ะคุณไม่รู้หรอกว่ามาถึงเวลาไหนเพราะตอนนั้นผมอายุแค่ยี่สิบปีเองตอนที่เส้นความตายมาถึงผม ตอนนั้นผมตัดสินใจได้สองอย่างอ่ะเชื่อพระเยซูในคลิปวิดีโอที่ผู้ชายคนนี้พูดหรือไม่เอา เหมือนกันตอนนี้ทุกคนตัดสินใจได้ว่าแค่มารับข้าวสารกลับบ้านจบหรืออ่ะตัดสินใจอ่ะไหนลองดูใช้คำว่าลองดู ลองชิมดู ใช้คำว่าลองชิมดู ถ้าไม่ดีก็กลับไปทางเดิมแต่ถ้าดี ก็ยืนหยัดต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน